สวัสดีครับเช้านี้นะครับเราก็จะมาเก็บผักไป รับประทาน กับส้มตำนะฮะอาหารเช้าของเรานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นผักบุ้งนะครับ ไร้สารพิษนะฮะ เดี๋ยวเราไปเก็บ ผักอย่างอื่นต่อนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นสวนผัก ที่เราปลูกไว้ เช่นตัวนี้ผักชีนะครับ เก็บกันสดๆอย่างนี้เลยนะครับ ไร้สารพิษ ทุกอย่างนะครับ ไร้สารพิษ เราชอบกินผักอะไรเราก็ปลูกผักนั้นเลยนะครับ ถ้าใครสนใจที่อยากจะ มา เก็บ ทำรับประทานที่นี่เลยก็ได้นะครับที่สวนเลยนะครับเรามีอุปกรณ์ให้พร้อมทุกอย่างเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นผักกวางตุ้งนะครับ เราก็จะตัดเลือกเอาต้นที่ อ่อนๆที่จะกินกับ ตำ มะละกอได้อร่อยๆนะฮะไม่ต้องเอาแก่มาก เราก็จะตัดเอา แบบนี้ฮะตัดเอาขนาดนี้กำลังแบบ กรอบๆหวานๆ ชุบนะสดๆนะฮะ จากสวนเลยครับ เกษตรไร้สารพิษ นะครับ โอเค สาม สามกอพอแล้ว อันนี้เราก็ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะ มานำ นำมา รับประทานกับนะฮะตัวนี้ตำมะละกอ จากฝีมือของลุง พลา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 โมโหน่าอร่อยมากนะฮะ เดี๋ยวเรามา ทานข้าวกันเลยนะครับ